สวัสดีค่ะริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กุม
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมค่ะตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนสุดท้ายของปี
ค่ะ
2566 ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยน้องแจกัน
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะตัวเป็นเงินเลยแหละ ก็ตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วเดือนนี้ธันวาเนี่ยนะ
ค่ะ
ลาภะลาผลความโชคดีสิ่งที่มีโชคลาภ สู่ตัวเองแน่นอนค่ะคุณเป็นเดอะมูนค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นขมุกขมัวอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นนะมันมีความแบบจินตนาการที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรดีๆกำลังเข้ามาหาฉันแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วก็มากับสามไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
จังหวะเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเด่นจริงๆนะสำหรับคุณจริงๆเลยดาวราหูที่เพิ่งเดินมาเมื่อแบบนี้เองทำให้ตัวคุณเนี่ยเด่นเรื่องอะไรฐานะสิคุณฐานะรายได้โดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยคุณรู้ไหมว่าราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยแล้วตอนนี้การเงินเป็นยังไงราชาโชคสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะชีวิตการเงินที่เด่นรายได้ที่มีอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเปรี้ยวไงขยันเลยนี่ดาวอังคารมาเลยจนในช่วงเปรี้ยวจริงๆเลยอยากจะแบบทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เราต้องลุกอย่างเดียวเราห้ามเป็นฝ่ายตั้งรับเราต้องออกไปสู่สังคมหรือทำอะไรที่รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
action หน่อยเพื่อตัวเองมีการ active สำหรับตัวเองในเดือนนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีที่คุณจะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะคนที่ขายของออนไลน์
ค่ะ
มาดูเลยค่ะว่าการงานเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
น้องแจกกันของอาหารเนี่ยนะเป็น7เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
มีอีกแล้วโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์พิเศษแหมเงินลอยฟ้ามาเลยอ่ะเรียกได้ว่ามีการวางแผนเรื่องการเงินเอาไว้ด้วยสำหรับรายได้นะแล้วมากับ The Moon ค่ะ
โอเค ค่ะ
The Moon ในที่นี้มี2ใบแล้วคือคุณเปิดได้ทั้ง2ใบเลย The Moon เนี่ยนะเขาหมายถึงอะไรเขาหมายถึงดาวราหูไงก็คือตัวคุณนั่นแหละเป็นในลักษณะพิเศษที่ต้องบอกว่าความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยชัดเจนมากในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย The Moon อยู่ในเรื่องการงานใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานใครที่คิดอยากจะย้ายงานสมัครงานไว้ตัดสินใจไม่ได้สักทีเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจได้มีอะไรที่พิเศษทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งนั้นใช่สิ่งนี้ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนจะเป็นนัยยะพิเศษสำหรับจิตใจคุณเลยว่าอยู่ดีก็จะลุกขึ้นมาเลยว่าโอเคฉันตัดสินใจได้แล้วหรือบางคนเรื่องการงานมีการย้ายข้ามเลยนะย้ายข้ามแผนกย้ายข้ามฝ่ายย้ายข้ามอาชีพเลยก็ว่าได้เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่จริงๆสำหรับตัวคุณในเดือนนี้นะแล้วพิเศษกว่านั้นคือ7เหรียญสำหรับคนทำธุรกิจอย่างเมื่อกี้ที่บอกไงว่าคุณสามารถวางแผนเรื่องการเงินต่อยอดยาวๆไปถึงปีหน้าได้เลย
อืม ค่ะ อืม
ยาวๆเลยนะเป็นทั้งปีหน้าเลยปี67เนี่ยทำให้ตัวคุณเนี่ยเงินลอยฟ้าเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยนะสามารถที่จะวางแผนเรื่องการขายได้เลยการเงินของคุณจะเด่นมากเพราะฉะนั้นการงานของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าลื่นไหลดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีอะไรติดขัดอยู่แล้วแค่รู้สึกว่ามันมีงานพิเศษและงานเพิ่มมาแค่นั้นเองแล้วก็จะมีโจทย์พิเศษว่าคุณอาจจะมีการย้ายข้ามไปแค่นั้นเนาะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นเฉลิมฉลองค่ะ3ถ้วยค่ะ
เออเออ
เนี่ยแหละคือความโชคดีของคุณพิมพ์ถึงบอกไงว่าการเงินของคุณเด่นมากเพราะฉะนั้นพยายามใช้จุดเด่นให้เป็นพิเศษแล้วมากับ10ถ้วยค่ะ
ค่ะ เออเออ
13แล้วนะตอนนี้คือความโชคดี lucky number เลยแล้วเดือนนี้เดือนลาภะลาผลลาภะในที่นี้มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเจ้าบ้านไปอยู่ในเรือนสัตว์ช้าเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองจะได้รับสิทธิพิเศษหรือบางสิ่งบางอย่างที่สัมพันธ์กับอะไรเห็นไหมกลุ่มพวกพ้องทีมแล้วที่สำคัญคือพันธมิตรหรือจะเป็นศาสตร์ชะ connection อะไรต่างๆของคุณตอนนี้เดือนนี้คุณควรจะทำอารมณ์ให้ดีเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการ enjoy การเข้าสังคมของคุณเดือนนี้จะทำให้คุณได้โชคลาภแล้วการเงินการทองที่ดีมากๆแล้วการเงินแบบนี้หมายถึงความโชคดีด้วยเดือนนี้เสี่ยงโชคได้แต่พอดีพอประมาณเงินหลักๆของเราจะเข้ามาจากรายได้ที่1
ค่ะ
2 3หรือการทำงานเป็นทีมเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยเนาะการเงินยังดีอยู่ค่ะมาดูเลยค่ะว่าความรักเป็นยังไง
อือฮึ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็น3ดาบค่ะ
โอ้โอ
ไม่ใช่การอกหักแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่การไปหักอกใครด้วยนะแล้วมากับ1ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้คือการเริ่มต้นเลยนะเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณล้างมลทินให้ตัวเองก็ได้นะ
ล้างไพ่ล้างไพ่
ล้างไพ่เลยแหละคือเรียกได้ว่า11เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีทั้งความน่ารัก ความน่าหมั่นไส้ของตัวเองที่ทำอะไรกับคู่
อืม อืม
หันมามองหน้าเลยอะไรอย่างนี้นะ
อือฮึ
อะไรต่างๆนานาเดือนนี้อาจจะใช้โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสพิเศษว่าก็ทำดีกับคู่เซอร์ไพรส์คู่หรืออะไรต่างๆเพราะเนี่ยคือการเคลียร์ใจ
อืม
พูดในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ดีของคุณต่างๆนานาเพื่อเป็นการเคลียร์ใจว่าอะไรต่างๆนานาที่คุณทำไม่ดีนี่คือการเริ่มต้นใหม่ของตัวคุณเองแล้วจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะจะจูงมือกันและจับมือกันแน่นกว่าเดิมเพราะว่าเราผ่านถูกผ่านผิดผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วคนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะเขาพร้อมที่จะรับแรง
ค่ะ
protect การเบี่ยงคุณได้ แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพิสูจน์
ไม่ต้องเหวี่ยงไหม
ไม่ต้องไปพิสูจน์ความสามารถของเขาไปเหวี่ยงให้แรงขึ้นไม่ต้องวันนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเบาและ soft ลงเพราะคนที่อยู่กับคุณคนที่รักคุณมากที่สุดในเวลานี้เลยเนาะแล้วสำหรับคนโสดนี้แน่นอนค่ะมีเข้ามาคุณมีเสน่ห์มากๆเลยสเปคของคุณจะ
ค่ะ
perfect มากอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเลือกได้นะน้องจากการบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์จนเลือกได้จนหลายๆคนรู้สึกเลยว่าตอนนี้อยากเอาชนะใจคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งเปิดตัวเปิดใจแล้วกันก็พยายามคบคุยพื้นๆไปก่อนเนาะ
ค่ะ ลองเก็บรายละเอียดก่อนลองตัดสินใจ้ลองพิจารณาดูดีๆก่อน
โอ เงินในบัญชีมากพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาดูบทสรุปเลยค่ะ
<laughs> บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปนี่ไงคือความโชคดีค่ะ The Sun ค่ะ เห็นไหมเด่นมากๆบอกเลยว่าเด่นมากๆอย่าพยายามเอาความงุ้มงิ้มมาใส่ใจเนาะแล้วมากับ8เหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สำเร็จสมหวังสมบูรณ์จริงๆคือบอกเลยว่า perfect มากสำหรับการเงินที่เด่นมากๆเพราะว่าตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงินแต่การเงินที่เด่นเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเงินที่เข้าเยอะแล้วเงินที่ออกเยอะเงินที่ใช้จ่ายเยอะแล้วเงินที่เป็นเงินที่เราสูญเสียไปโดยไม่ได้ประโยชน์ก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายๆส่วนเนี่ยอยากให้ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าควรจ่ายไม่ควรจ่ายหรือควรจะไปในทิศทางไหนให้มันได้มูลค่าเพิ่มนะคะ
ค่ะ
มาถึงช่วงนี้เลยช่วงที่เรียกได้ว่าของดีดีที่สุดเลยลิต้า Exclusive
อยู่ท้ายคลิป ริต้า Exclusive
มีอะไรบ้าง
ก็คือในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเวลามันจะมีการเดินทางของดวงดาวที่มันมี point สำคัญสำคัญจุดสำคัญสำคัญที่อยากมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันณวันที่เรากำลังอัดคลิปกันเนี่ยนะคะเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนคือตอนนี้เป็นช่วงที่ตามเวลามาตรฐานสากลเนี่ยเขาเรียกว่า Sagittarius Season
โอ้โห
แปลว่าอะไร
คำศัพท์วันละคำเลยอ่ะ
Sagittarius ก็คือสัญลักษณ์ของธนูเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ธนูถ้าคุณสังเกตคือเป็นรูปอะไรเป็นรูปเหมือนคนยิงธนูข้างช่วงครึ่งล่างจะเป็นม้าแล้วครึ่งบนก็คือเป็นคนแล้วก็ทำท่ายิงธนู
ใช่ เคลื่อนไหวตลอดเวลา
เคลื่อนไหวตลอดเวลาก็คือดาวประจำธนูหรือว่า Sagittarius เนี่ยคือลัคนาราศีธนูนี่คือดาวพฤหัส ความหมายหรือว่านัยยะสำคัญของดาวพฤหัสและของราศีธนูคือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาหาความรู้เรื่องความศรัทธาเรื่องการไปสู่เป้าหมายการขยับขยายการเดินทางเรื่องต่างประเทศเป็นตัวอย่างเป็นต้น แล้วตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 3 ทุ่ม 3 นาทีมีการโคจรของดวงดาวของดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในเรือนของราศีธนูเรียบร้อยแล้วแปลว่าตอนนี้เนี่ยอะไรก็แล้วแต่เมื่อดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเหมือนกับว่าสปอตไลท์ส่อง
อ่ะ
แล้วสปอตไลท์ส่องตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้นี่คือ ดาวพฤหัสเป็นเจ้า
โอ้โฮ
ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเป็น King of Lucky หรือว่าเป็นจุดสูงสุดของความโชคดีของดาวที่ดีที่สุด ดาวมั่งคั่งที่สุดดาวแห่งความโชคดี
อืม
ก็จะมีดาวศุกร์กับดาวพฤหัส แล้วตอนนี้ดาวอาทิตย์มาขยายดาวพฤหัส ดาวพฤหัสคือเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในสุริยะจักรวาลของเรา แล้วคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น ณ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คีย์หลักของช่วงระยะเวลานี้คือ ถ้าภาษาอังกฤษคือใช้คำว่า celebration and explorer ก็คือหมายความว่าเป็นช่วงที่คุณจะสังเกตจะเป็นช่วงปลายปีจะเป็นช่วงเฉลิมฉลอง
ค่ะ อา
อยากจะมีการเดินทาง มีการเดินทางไปต่างประเทศ
เออ
มีการเดินทางท่องเที่ยว
อืม
มีการเกี่ยวกับอยากจะไปวัด อยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีการตั้งเป้าหมาย
อืม
เพราะเป้าหมายของธนูนี่ก็คือการตั้งเป้าหมาย การมีเป้าหมายลิต้าบอกไทม์ไลน์ของตอนนี้เลย
อา
ตอนนี้นะคะ ดาวอังคารและก็ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ในกลิ่นอายของ ดาวพฤหัส กลิ่นอายของราศีธนูแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าณช่วงระยะเวลานี้ลิต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวประมาณวันที่ 13 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ถ้ามองจากโลกไปเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าดาวเมอร์คิวรีหรือดาวพุธเดินถอยหลัง แต่จริงๆคือไม่ได้เดินถอยหลัง
อืม
แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ดาวพุธเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นจะดูเหมือนช้าลง อย่างเช่น ดาวพุธจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับการพูดคุยหรือต่างๆ นานาก็ได้ มันจะมีแบบนี้ค่ะ ช่วงวันที่ 13 ธันวาคมจะมี New Moon ขึ้นที่ลัคนาราศีธนู ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้เดือนธันวาคมเนี่ยอาริต้าบอกแบบนี้ก่อนว่า มันจะเหมือนให้คุณนึกถึงภาพของหัวหอมที่มันจะมีหลายชั้นน่ะ
อา
ต้องปลอกเปลือกหลายชั้น
อา
มันจะมีหลาย layer มาก มีของเรื่องทั้งดาวพุธ มีของเรื่องของดาวอังคาร มีทั้งเรื่องของดาวโน้นนี้มันประกอบมาเป็นเดือนนี้ แล้วในเดือนเดือนนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเรื่องที่จะเกิดขึ้นปีหน้า
อืม
New Moon ปกติแล้วมันจะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ แต่ New Moon ในวันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็น New Moon ที่ มันไม่เชิงเป็นเรื่องใหม่ แต่จะเป็นเรื่อง ในแบบไหนจะต้องทำแบบใด เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอก
อืม
มันเพราะมันมีหลายอย่างมากไง
อา
ควรจะต้องทำแบบไหนมันจะมีถึงเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้า
ค่ะ อืม
แล้วบอกด้วยว่าตั้งเป้าแล้วสำเร็จเมื่อใดด้วยงั้นตอนนี้จะบอกเรื่องนี้ก่อนว่า
อืม
เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันมีช่วงที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมาอยู่ในจุดเดียวกัน การเดินทางของดวงดาวการโคจรของดวงดาว ดาวอาทิตย์จะมีการโคจรใช้เวลา 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วัน แต่ดาวอังคารจะเป็นดาวที่เดินช้ากว่า
อื
ดาวอังคารแปลว่าเกี่ยวกับการ action เกี่ยวกับการลงมือทำสิ่งที่จะเกิดขึ้นริต้าบอกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะคะ คุณจะสามารถใช้ดาวอังคารการทำงานของดาวอาทิตย์และดาวอังคารในการตัดจบบางอย่าง
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการเดินทางไปข้างหน้าแล้วมันมีเขาเรียกว่าดาวอังคารมาเสริมเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังงาน แล้วเผอิญตอนนี้ทำไมถึงจะต้องเป็นการตัดจบเพราะว่าบังเอิญระยะเวลานี้จุดที่ดาวอังคารและดาวอาทิตย์อยู่ทำมุม เขาเรียกว่ามุมท้าทายกับดาวที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความมั่นคงของชีวิตทำมุมสแควร์กับดาวเสาร์แปลว่าคุณจะใช้ระยะเวลาช่วงนี้ในการตัดจบบางอย่างได้คุณจะรู้สึกว่าณช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจจะเป็นช่วงตัดสินใจที่คุณจะตัดจบอะไรบางอย่างแต่ว่าที่ผ่านมาคุณทำไม่ได้
อืม
แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดจบได้โดยอาศัยการเดินทางของดวงดาวมาช่วยคุณค่ะแล้วพอตัดจบแล้วเป็นอย่างไรอ่ะบอกให้แบบนี้ดาวอังคารและดาวอาทิตย์ตอนนี้อยู่ในเรือนของ ราศีธนู แปลว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะมีดาวพฤหัสช่วย
อืม
เพราะเรือนราศีธนูเป็นเรือนของดาวพฤหัสสิ่งที่คุณตั้งใจไว้สิ่งที่ดาวอาทิตย์ไปส่องไว้เรื่องนั้นเนี่ยแล้วคุณอยากจะมีดาวอังคารมาจัดการตัดจบในเรื่องบางอย่างเนี่ยพอคุณจัดการไปแล้วปุ๊บเนี่ยเรื่องนั้นเหมือนกับว่าจะมีครูดีหรือว่าจะมีหมอดีมาช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ใช่ผิดเพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำคือให้คุณเข้าไปในสิ่งที่เป็นความรู้สึกของตัวคุณก่อนว่าคุณรู้สึกอะไรกันแน่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้สักทีตอนนี้แหละ
อืม
ริต้าจะให้คำพูดคำหนึ่งค่ะประโยคหนึ่งให้คุณรู้ว่าดาวเปลี่ยนคนเปลี่ยน
อืม
มันเปลี่ยนจริงๆนะ
มันจะไม่ยืดเยื้อไง
มันจะไม่ยืดเยื้อแล้วคือแม้แต่ตัวริต้าเองจากเมื่อปีที่แล้วหรือแม้แต่จากต้นปีหรือว่าแม้แต่จากกลางปีมาจนถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นมีการเปลี่ยนแปลงความศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะดาวที่มีการเดินทางช้าๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องใหญ่ๆของชีวิตแล้วเผอิญดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ที่แปลว่าการ
อืม
action แปลว่าการลงมือทำเขาทำมุมกับดาวที่เดินช้าไงคะมันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นไปในทางที่ดี คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรื่องเกี่ยวกับนั่งคุยจักรราศีจะมาบอกอีกทีว่าคุณจะต้องทำแบบไหนหรือว่ามีเทคนิคทริคอะไรถ้าคุณสังเกตได้ริต้าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ
อืม อืม
เพราะว่ามันคือ
มันไม่เสียเวลาอืม
มันไม่เสียเวลาสมมติเราจะต้องทำอะไรตอนไหนบางทีเราพยายามแล้วแต่มันทำไม่ได้สักที
อืม เออเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนไงเออ
เอาทำไปอย่างอื่นก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้คุณจะสังเกตเลยนะคะณช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวคุณจะเห็นอีกว่า จะมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องความรักและเรื่องการเงินค่ะ
อืม
โดยคุณจะเป็นคนจัดการตัดสินใจเองจะมีดาวใหญ่ๆมาช่วยคุณคลิปนี้อาจจะฟังดูเหมือนกับว่าอาจจะแบบ
ยังไม่ชัดไง
ยังมันต้องจัดการอะไรก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่าของขวัญของคุณหรือว่าคุณอยากจะได้ของขวัญเนี่ยจะต้องทำแบบไหนทำอย่างไรแล้วของขวัญจะเริ่มมาเมื่อไหร่
อา อา อืม อะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกพอพูดไปเยอะๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยก็เลยบอกคุณว่าปีหน้าจะเป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรา
ใช่
เรื่องใหญ่ๆมันเป็นการตั้งต้นสิ่งใหม่ๆลิต้าบอกได้เลยว่าปีนี้กับปีหน้าความสำราญกายและใจของคุณจะต่างกันค่ะ
อืม คนละเรื่องเลยอืม
ถ้าคุณทำวันนี้ให้ดีโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาเนี้ยช่วงเดือนธันวาคมเนี้ยคุณจะสังเกตว่ามันเป็นช่วงที่คุณเห็นแสงสว่าง
คืออยากทำมากอะ <laughs> เออ
มันเห็นแสงสว่างมันเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยปีหน้าฉันจะต้องดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก่อนหน้านั้นนอนอย่างเดียวอะ <laughs> เออ
ตอนนี้คุณเริ่มคุณลองสังเกตดูก็ได้คุณเริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นการเดินทางของดวงดาวมีผลกับเราเสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงไทม์ไลน์ครึ่งหนึ่ง
อืม
50% คือเราดูจากการโคจรของดวงดาวมันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาในการที่คนอยากจะรู้ว่าแล้วปีหน้าล่ะ
อะ
ชีวิตจะเป็นแบบไหน
อ๋อ
เราก็เลยจับมือกัน2 คนเกิดอันนี้ขึ้นมาค่ะเข็มทิศดวงชะตานี่ก็คือจะเป็นการจับมือกันระหว่างอาจารย์พิมพ์และริต้าอาจารย์พิมพ์ก็จะคำนวณในแบบของโหราศาสตร์ไทยคุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาอาจารย์พิมพ์จะคำนวณให้คุณแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ได้ดูดวงฟรีด้วยกับอาจารย์พิมพ์
นี่เลยค่ะ ใช่แล้ว อืมใช่ค่ะ อืม อืม อยากคุยก็โทรมาอาอืม
ส่วนสำหรับของริต้าจะเป็นเกี่ยวกับไทม์ไลน์โดยตรงเลยค่ะเกี่ยวกับว่าคือพูดง่ายๆในชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะอยากรู้ไหมเรามีโชคมีลาภวันไหนเราแบบว่าเรา
อืม มันมีการนัดไงเออ
สมมติคุณอยากออกรถวันไหนเราโชคดีเรื่องความรักวันไหนเราจะออกเดทหรือว่าวันไหนเราจะไปคุยธุรกิจหรือว่าถ้าเกิดว่าดูไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่แบบควรลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะก็ทำไปถ้ายังไม่ใช่เอาข้ามไปก่อนไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องของความสำเร็จในการคุยหรืออะไรต่างๆก็คือมันจะมีปฏิทินอยู่อันนึงชื่อว่า
เออ อืม
Lucky Calendar จะบอกคุณเลยการที่คุณซื้อเข็มทิศดวงชะตาครั้งนี้คุณจะได้การคำนวณ2แบบเลยนะคะ2 แบบเลย
อืม
คุณจะได้รู้ด้วยว่าในแบบของโหราศาสตร์ดั้งเดิมหรือแบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยลัคนาของคุณเป็นแบบไหนราศีของคุณเป็นแบบไหนแล้วที่สำคัญคือคุณจะได้รู้ว่าแล้วในแบบสากลเนี่ยในวันที่เกิดเนี่ยจริงๆคุณลัคนาอะไรคุณจะได้2อย่างเลยคราวนี้คุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นแบบไหนอ้อ
DNA ของคุณจริงๆในวันที่เกิดคุณเป็นแบบไหนการเดินทางของดวงดาวในแบบโหราศาสตร์ไทยในการอ้างอิงแบบคุณคุณเป็นลัคนาไหนคุณจะได้รู้จากตรงนี้เลยค่ะและจะมีปฏิทินอีกอันนึง ชื่อว่า Moonwalk Calendar อันนี้จะระบุลงไปเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเลยพอเราดูวันปุ๊บพอดูวันนี้ปุ๊บพอมาดูปฏิทิน
อืม
Moonwalk ปุ๊บเฮ้ยเวลานี้ดีหรือยังถ้าเวลานี้ควรข้ามอ่ะข้ามไปก่อน
เออ อืม
เพราะว่า เวลาในการเดินทางของ Moonwalk จะเป็นการเดินทางของดวงจันทร์เวลาดวงจันทร์เดินข้ามราศีเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เหมือนจิตใจเราไม่มั่นคง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องตัดสินใจงานใหญ่ๆหรือคุณจะต้องเริ่มอะไรทำสิ่งมงคลหรือว่า
จะเข้าไปหาผู้ใหญ่
จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นส่วนในด้านดีของชีวิตคืออยากจะให้ข้ามเวลานั้นไปก่อน
อ้อ อืม อืม
พูดง่ายๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นคุณมีครบหมดเลยค่ะ
อา เออ เหมือนอาวุธเลยป้องกันตัวไว้ก่อนเลยเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยนะใครเก่งใครกล้าใครไวกว่าคนนั้นก็ได้รับชัยชนะไป
ทั้งหมด ใครพร้อม
นั่นน่ะสิ
การที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่คุณพร้อมขนาดไหนพอคุณพร้อมเลยสิ่งหนึ่งที่ลิต้ารู้เลยคุณจะมีความมั่นใจ
อืม อืม
พอคุณมีความมั่นใจปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรมันง่ายขึ้นค่ะเพราะคุณอย่าลืมว่าพลังงานดีๆเหนี่ยวนำพลังงานดีๆพลังงานแห่งความมั่นใจเหนี่ยวนำสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าขึ้นได้
ค่ะ
นะคะที่พูดมาทั้งหมด
แพงไหม
กี่หมื่น
โอ้โฮ ไม่เคยแพงค่ะที่นี่เออเนาะ
<laughs> ที่พูดมาทั้งหมดตกเดือนละ100
อืม
กว่าบาทเท่านั้นค่ะหมดเขตเนี้ยแค่25
ค่ะ
ธันวานี้
อาแน่นอน
เพราะไม่งั้นเรา
ไม่ไหวแล้วอืม
ต้องคำนวณให้คุณเป็นไม่ได้คำนวณแบบรวมกันนะมันต้องคำนวณทีละคน
ทีละคนค่ะ
นะคะ
นะคะ
ราคาทั้งหมด 1,680 บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะคุ้มค่ามากค่ะ
อืม
ที่สำคัญสิ่งดีๆแบบนี้จะมีบอกคุณตลอด
ค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวของเรายังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะส
ค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ